อันนี้เย็บกางเกงผ้ายืด ให้ชมนะ จะทำขายนะ นี่นักเรียนดู นี่เย็บเป้าก่อนอันดับแรกนะ พอเย็บเป้าเสร็จอันนี้คือชิ้นหน้า ส่วนนี้โค้งๆนี่ส่วนที่เป็นกระเป๋า เราก็เย็บกระเป๋าก่อน เอาชิ้นที่เป็นโค้งๆเหมือนกันของกระเป๋ามา ใส่นะคะสาธิตวิธีเย็บกางเกง ผ้ายืดแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีเส้นอะไร แต่ว่าเราตัดเผื่อเย็บหนึ่งตีนผี ไว้เลยนะคะสำหรับคนที่ทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะ เราก็ เผื่อนักเรียนที่ไม่มีงานทำอยากจะฝึกเย็บแล้วก็ไปเย็บโรงงานนะ ก็เย็บ ส่วนที่เป็น กระเป๋าก่อนนะหนึ่งตีนผีนะค่อยๆไล่มา ตรงนี้มันไม่เท่ากันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ตัดออกนะ พอได้อย่างนี้เสร็จ ส่วนที่เขาไม่เท่ากันนี้เราก็เล็มออกนะคะเล็มออก หรือนักเรียนก็ตัดมาให้มันเท่ากันตั้งแต่ทีแรกนะก็ขีบอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้าไปด้านในได้นะ พอขีบอย่างนี้เสร็จ อันนี้มันเป็นผ้ายืดเราก็พลิกมาเลยนะคะ ดึงนิดนึงเพื่อให้ด้ายมันหายย่นนะจากนั้นก็พับเข้าไป เอาส่วนนี้เข้าไป เล็กน้อยนะคะ เอาเข้าไปอย่างนี้ พับเข้าไปอย่างนี้ เพื่อเดินคิ้วปากกระเป๋านะคะนี่จับอย่างนี้แล้วก็เย็บ เดินคิ้วปากกระเป๋าอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว พอได้อย่างนี้แล้วดึง เพราะว่าผ้ายืดเวลาเย็บมันจะย่นเข้าไปนิดนึงดึงนิดนึงเพื่อให้เขาเรียบ จากนั้นก็เอาแผ่นที่รองล่างมานะคะ มันจะมีสีด้านนอกด้านในก็ต้องเอาสีด้านโชว์นี้เข้าหากันนะคะ ให้เขาเป็นแบบนี้เอาริมนี้ให้เสมอทางนี้ ริมนี้ครับตรงนี้ก็เกลี่ยไปให้เรียบนะคะ เกลี่ยไปให้เรียบแล้วก็เอาเข็มล็อกปากกระเป๋าไว้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาตรงนี้ด้านข้างนี้ด้วยนะ พอได้อย่างนี้เสร็จพลิกกลับมาอย่างนี้ คว่ำเขาลงไปนี่เห็นไหมแผ่นนี้เขาจะโค้ง เราก็เย็บตามนี้เลยนะคะ ถ้าทำวิธีเย็บแบบนี้เราจะได้ งานที่ มันเย็บได้ง่ายขึ้นนะคะ บางทีถ้าเราตัดเสมอมาเลย พอมาวางแล้วบางครั้งมันไม่เท่ากันนะ นักเรียนส่วนผ้ายืดดึงแผ่นล่างคืนมานิดนึง มันก็จะได้เท่ากันตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาเจียนเอาเอง มันจะชัวร์กว่านะ แต่ส่วนมากโรงงานเขาจะตัดเสมอกันมาให้ นักเรียนก็วางให้เสมอกันเอาก็แล้วกันนะ แต่บอกหลักการว่าต้องเย็บแบบนี้นะ ในงานนี้สอนเฉพาะคนที่อยากไปทำงานโรงงาน จะได้รู้วิธีเย็บนะ บางคนยังเย็บไม่เป็น เราก็นี่เห็นไหมพอเย็บได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปโพ้งนะคะ โพ้งแล้วเดี๋ยว หลังจากที่เราไปโพ้งมาแล้วนะคะ โพ้งเป้า โพ้งกระเป๋า เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเดินยืดตรงนี้ให้ติดกับตัวกางเกง ยืดตรงนี้ให้ติดกับตัวกางเกงทั้งสองข้าง จากนั้นเราจะเอาด้านโชว์ขึ้นมา จับตรงเป้านี้ให้ตรงกัน แล้วก็ไล่มานะคะ สองข้างนี้เราจะมาเช็คให้เขาเท่ากันก่อนนะคะ โดยจับเป้าให้ตรงกัน แล้วก็ไล่มา แล้วก็เช็คปากกระเป๋าให้เท่ากันด้วยนะคะ ให้ตรงกัน ทีนี้เราก็มาดูว่าของที่เราสร้างแพทเทิร์นมาจากที่นี่มาถึงตะเข็บข้างมันห่างเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ครูกำหนดไว้ให้ห่าง 1 นิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ 1 นิ้วกระเบียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัดส่วนบนให้มันตรงกันก่อนนะคะ กับเส้นเอวนะคะ นี่ที่เกินตัดทิ้งไป จากนั้นที่นี่มาหาที่นี่ เช็คตะเข็บข้างให้ดีนะคะ ปากกระเป๋าให้ตรงกัน จากนั้นจากที่นี่มาที่นี่มันจะเป็นเส้นโค้งนะคะ นักเรียนก็วาดเส้นโค้งมา แล้วก็หนีบไปอย่างนี้เผื่อเย็บเล็กน้อยนะคะ หนีบไปอย่างนี้ให้มาถึงที่นี่ แล้วก็นี่ให้เขาเสมอกันอย่างนี้นะคะ ให้เขาเสมอกันแบบนี้ นี่พอเขาเท่ากันแล้ว เราถึงจะเอาชิ้นหลังมาประกบนะคะ ชิ้นหลังก็เย็บเป้ากลางหลังไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปโพ้งให้เรียบร้อยเดี๋ยวข้างบนมันจะใส่ยาง มันก็เลยยะกว้างหน่อย นักเรียนก็เอาอันนี้มาวางที่นี่นะคะ วางให้ตรงกัน ตะเข็บข้างนะคะ ต่อตะเข็บข้างก่อน ย้ำนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นโค้งช่างเขา อันนี้เขาเป็นยืดอยู่แล้ว นักเรียนก็จับที่นี่มาให้เท่ากันกับของชิ้นหน้านะคะ แล้วก็เย็บเข้ามา1ตีนผีนะคะ หรือนักเรียนเผื่อเย็บแค่ไหน นักเรียนก็เย็บเข้ามาแค่นั้น บางคนเผื่อครึ่งนิ้วก็เย็บเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้ครูเผื่อ ประมาณ1เซน เราก็เอาเข้าไป1เซนแล้วก็เย็บนะคะ ก็เย็บไปอย่างนี้ เย็บตะเข็บข้างทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลาเย็บผ้ายืดน่ะบางครั้งตอนจบมันไม่เท่ากันไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเราไปแต่งชายนะคะถ้ามันห่างกันนิดหน่อยนักเรียนก็ เขายืดได้ดึงตรงนี้มานิดนึงแต่ห้ามดึงเยอะเกินนะเดี๋ยวฝั่งนี้มันจะย่นตอนแรกยังไม่ต้องดึงเย็บไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทีนี้มาดูถ้ามันห่างกันประมาณครึ่งนิ้วไม่ต้องดึงปล่อยเลยเดี๋ยวเราตัดทิ้งถ้ามันห่างกันนิดนึงไม่ถึงครึ่งนิ้วเราก็ค่อยดึงมาให้เขาเท่ากันนะคะอันนี้คือเขาห่างกันเยอะเราก็ไม่ต้องดึงเดี๋ยวเราก็เฉือนทิ้งไปเลยนะคะเย็บแบบนี้ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะจากนั้นเรา ทั้งสองข้างเอาชิ้นหน้าชิ้นหลังมาประกบกันจากนั้นเย็บเป้านะคะเย็บจากกลางเป้าก่อนอย่าไปเย็บจากขาขึ้นมาเดี๋ยวตรงนี้มันจะไม่ตรงกันเอาเป้าเป็นหลักนะคะเอาวางเย็บตรงเป้าก่อนนะให้ตะเข็บไปทางเดียวกัน ย้ำ นะคะแล้วก็ ค่อยๆไล่มาอันนี้ท้องขานะคะ ไล่มาอย่างนี้ ไล่มาอย่างนี้นะคะ พอได้ข้างหนึ่งแล้วเห็นไหมขาเขาไม่เท่ากันไม่เป็นไรนี่เราก็มาหนีบออกให้เท่าชิ้นหน้าเอาชิ้นหน้าเป็นหลักนะคะ ก็ตัดออก ให้เขาเท่ากันนะอันนี้ไม่ยากนี่ก็ทำอย่างนี้นะคะ พอได้เสร็จกลับข้างมาฝั่งนี้บ้างนะคะอีกข้างหนึ่ง ท้องขาอีกข้างหนึ่งคือไล่จากเป้าเป็นหลักนะคะอย่าไปเย็บจากขาขึ้นมามันจะทำให้ บางทีเป้ามันเคลื่อนที่มันไม่ตรงมันก็จะไม่สวยทรงกางเกงก็จะบิดนะคะ มาอย่างนี้เลย จับอย่างนี้นะคะ ได้หมดก็เย็บอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปโพ้งนะคะโพ้งแล้วก็ตัด ปลายขาให้เท่ากันแล้วก็โพ้งรอบปลายขานะคะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปค่ะ พอเราไปโพ้งมาแล้วนะคะ พอโพ้งมาแล้วเขาก็จะเหลือช่องตรงนี้ไว้ใส่ยางยืดนะคะ เราก็เตรียมยางยืดขนาด2นิ้ว <coughs> วัดไป 15 นิ้วแล้วก็ทบนะคะก็รวมเป็น30 นิ้วนะคะกางเกงตัวนี้ก็จะใส่ได้เริ่มที่เอว32นะคะเพราะว่าเราจะต้องเผื่อให้เขารัดเข้าไปเอว32ก็จะอยู่นะคะครูก็ทำ จำหน่ายให้ทักข้อความเอานะคะ ก็ไปสามารถไปตัดขายได้เลยไปวางตามนี้แล้วก็ตัดขายได้เลยใคร เอาผ้า ฝ้ายก็ตัดได้นะคะผ้าฝ้ายผ้าธรรมดานี้ก็ตัดได้เพราะว่าช่วงนี้เขานิยมใส่ผ้าไทยก็ใช้หลักการเดียวกันถ้าใครอยากใส่ ทำผ้ายืดก็ทำตามนี้เลยนะคะตามนี้ถ้าสร้าง pattern ไม่ได้ก็สั่ง pattern เอาแล้วก็ไปนั่งเย็บตามที่ครูทำให้ดูนี่แหละ แล้วก็ไปทำขายได้เลยนะคะ pattern ก็เดี๋ยวทักข้อความไปแล้วกันนะใครสนใจก็ทักข้อความ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ ก็ตัดที่นี่ ตัดที่นี่แล้วก็เห็นไหมคะเขาก็จะมีรอยต่อตรงนี้เราก็ไปโค้งนะคะโค้งให้สวยงามอันนี้ เราก็พลิกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พลิกไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ เย็บให้เขาทับกันลงไปอย่างนี้นะคะสองรอบนะคะ เพื่อให้เขาแนบลงไปเขาจะได้ไม่ ตั้งขึ้นมานี่เห็นไหมคะเขาก็จะแนบลงไปส่วนหาง ก็ ใครมีเข็มโครเชต์แบบนี้นะคะ นักเรียนก็เก็บหางเขาเข้ามามันจะได้ไม่เป็นลุ่ยหลุดนะคะนี่เก็บหางดึงเข้ามาเห็นไหมคะไอ้ตรงนี้ก็จะเก็บเข้าไป คราวนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้คราวนี้เรามาเกลี่ยนะคะเกลี่ยเอาด้านหน้าเนี้ย ด้านหน้านี้ให้เรียบนะคะให้ยางยืดไปอยู่ข้างหลังให้หมดเลยนะคะพอเขาเรียบแล้วตะเข็บข้างของฝั่งนี้เย็บอย่างนี้เลย เย็บอย่างนี้เลยนะคะเย็บยึดให้ติดกันไว้นะคะ นี่เย็บยึดให้ติดกันไว้แบบนี้ เก็บงานเก็บเศษได้พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะที่เหลือด้านหลังยางยืดดึงอย่างนี้นะคะดึงอย่างนี้ พอดึงอย่างนี้เสร็จ ตรงกลางอยู่ตรงไหนอยู่ที่นี่ ตรงกลางก็หมายถึงตรงเป้าหลังนะคะ ยึดไว้อีกเส้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ยางเขาล้มเขาจะได้ตั้งอยู่ตลอดนะคะ ใครจะเดินสม็อกก็ได้ แต่ตัวนี้ยังไม่สอนเดินสม็อกไว้ตัวต่อไปนะคะ มันจะยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ให้ใช้อย่างนี้เลยเห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะหน้าตาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนที่เรารูดไว้เขาก็จะอยู่ด้านข้าง นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ได้เลย ก็เป็นกางเกง ขายาวใส่ยางยืดสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปจะพาทำแบบเดินสม็อกข้างหน้าก็ยังคงยางไว้อยู่เล็กน้อยนะคะ มันก็จะยืดช่วยกันเวลาใส่นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสอนกางเกงตัวใหม่ให้นะคะ สวัสดีค่ะ